สิ่งที่มึงเรียกว่าดูแลอะ เนี่ยเหรอ พวกมึงก็แค่อยากมีอำนาจเลย อยากเป็นเจ้าของ
แม่ไม่ต้องลงมาเลย ขึ้นไป
ดูแลตัวเองได้
เดี๋ยว กินยาไหม อ่ะไม่กินก็นอนนอนกินแมมเข้าไป เข้าไปนอนกินแมม
ฮะ
เข้าไปเข้าไปผูกผ้า
อะ นะ
ผูกผ้า เข้าไป เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มึงคิดว่าตัวเองเจ๋งมากไหม ที่คอยบอกคนอื่นว่า ปกป้องดูแลผู้หญิง
ไปกินยาแก้ไอไป
จ้า พ่อ
กินยา
สิ่งที่มึงเรียกว่าดูแลอะ
เพื่อ
เนี่ยเหรอ พวกมึงก็แค่อยากมีอำนาจเว้ย อยากเป็นเจ้าของ สนองความต้องการตัวเอง
อาจเป็นเพราะคงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมาแต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมันคู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองหากรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังคงมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักให้มาพักใจจะคอยพันแผลจะคอยป้อนยาจะคอยรักษาอาการเจ็บให้ ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
ยิ้มออกสักก้อนให้หน่อยสิ ไม่มีค่ะ เป็นนางฟ้าทำไมถึงไม่มีผมสักป้อง
ปกป้องดูแลผู้หญิง
พะโล้ไม่หกเกือบซวยแล้ว ใช้เลยนิดเลยหน่อยไม่เคยจะได้เรื่องเลย คนอย่างแกเนี่ยนะคนเอ้ย
เฮ้ย น้ำอะไรอ่ะ หรือว่าฉี่แมววะ
ก็พะโล้สิทำไมแกเห็นเป็นฝาต๊อกไงตกใจขนาดเนี้ย เฮ้ย มั่วรั่วก้อนหาอะไรอุดแล้วเร็วเร็วโอ้ยมันรั่วได้ไงเนี่ยโอ้โห ทำยังไงดีวะ ก้อน ไม่ต้องอุดแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำไหลหมดหม้อแล้ว สวยแล้ว
โอ้ย ฉันมีเรื่องจะขอร้องแกหน่อยว่ะ คือเมื่อคืนฉัน
เห็นมิกไหม
ฉันเห็นมิกไหม
เฮ้ย
โอ้โห อะไรของแกวะไอ้ลิง
ผมจะมาถามพวกพี่ว่าพวกพี่อ่ะเห็นไอ้มิกบ้างไหม
เออ
ไม่ได้เรื่อง
ยิ้มออกสักก้อนให้หน่อยสิ ไม่มีค่ะ เป็นนางฟ้าทำไมถึงไม่มีผมสักป้อง
นี่ไง บอกแล้วไม่มีมิก มีแต่หมัด เอาไหม ไป โอ้ รักช่วยฉันหน่อยนะ
เฮ้ยแล้วทำไมแกไม่ไปพูดกับเบนเองวะ
โอ้โห นี่ แกทำอย่างกับแกไม่รู้จักยายเบนน่ะยายเบนน่ะเกลียดฉันอย่างอะไรดีอ่ะ ขนาดวันนั้นนะฉันไปเล่นกับหมาข้างถนนนะยายเบนน่ะออกมาด่ายกใหญ่เลย
พวกแกสกปรกสิ
ด่าหมาตัวหมาสกปรก โอ้โห น่ารัก แกช่วยฉันหน่อยนะแกไปบอกยายเบนนะบอกว่าขอให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ
ความลับอะไรเหรอ บอกลิงก็ดิลิงอยากรู้อ่ะ นะบอกลิงหน่อยนะ
อยากรู้จริงอ่ะ มา เอะอะก็เดินมาถามเอะอะก็เดินมาถาม นี่แกเห็นฉันเป็นหมอรักฟันธงหรือไงวะ
แล้วตกลงเห็นมิกไหมอ่ะ
ไม่เห็นฟันธง โอ้โห นี่ถ้าเกิดมาอีกครั้งนะฉันจะไม่ฟันธงแล้วฉันจะฟันศอกไปเลย ไป โอ้ยไอ้รักน้องแกคนนี้ไม่ไหวจริงๆเลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่างต้องให้แกช่วยตลอดเลย สรุปแกจะช่วยฉันใช่ไหม
ไม่ได้ต่างกันเลย
มิกครับ มิก มิก มิกเอ้ามิกมิกครับมิก
ครับ
มิกไปไหนมาครับ
ไปฉี่มาครับ
มิกเข้าห้องน้ำมิกนั่งฉี่หรือยืนฉี่อะครับ
นั่งครับ
แล้ว มิกชอบตุ๊กตาบาร์บี้ไหมครับ
ชอบครับ
งั้นเชิญไปเล่นเลยค่ะ เชิญเลยค่ะบ๊ายบาย พี่ลินพี่ลิน ลินมานี่เร็ว ตะกี้ลินถามไอ้มิกมาแล้ว
ได้เรื่องไหม
99%
เป็นผู้ชายใช่ไหม
99% เป็นตุ๊ด
ว่าแล้วเชียวลูกผู้ชายอย่างแฮงค์ต้องมีลูกเป็นตุ๊ด เฮ้ยไม่จริง ลูกผมเป็นตุ๊ด
ลูกแม่ ลูกแม่ไม่น่าอายุสั้นเลยลูก
เฮ้ย มันยังไม่ตายมันแค่เป็นตุ๊ด
ฉันหมายถึงอายุความเป็นชายไม่น่าสั้นเลยตั้งหากเล่า
เป็นอะไรกันนะครับ
เป็นตุ๊ดนะสิ ไม่ใช่ไอ้มิกก็สิมันเป็นตุ๊ดนะ
อุ้ยจริงที่รักตะเกียนะเจ๋งสุดไปเลยไอ้มิกอะมันยอมรับเลยนะว่ามันอะชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้พอพูดเสร็จมันก็เต้น I Will Survive ให้ดูด้วยอะ
เชื่อใครไม่เชื่อไปเชื่อไอ้ลิงมัน เอางี้พี่ลินเดี๋ยวผมจะหาโอกาสคุยกับมิกเองให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
ลูก เลิกเล่นได้แล้วลูกไปอาบน้ำแล้วมากินข้าวกันปะ
แป๊บนึงนะครับมีขอเปลี่ยนชุดให้ตุ๊กตาก่อน
เอานะพี่แฮงค์ ถึงพี่จะมีลูกเป็นตุ๊ด แต่
แต่อะไรวะ
แต่ละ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 
ไอ้เล่ง
ดูละคร ซีรีส์คอน ทำสาย กดติดตาม ดูมือถือครับ
เธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป